สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนามปากกาตุ๊กตาหมีน่ารักที่จะพาคุณไปผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ และในตอนนี้ขอเชิญรับฟัง หวานล้ำข้ามมิติ บทที่ เก้าสิบเจ็ด หาวัตถุดิบรสหวาน หนึ่ง นิยายแฟนตาซีเรื่องเยี่ยม ก่อนเริ่มฟังถ้าคุณชอบนิยายแนวนี้และไม่อยากพลาดทุกการเดินทางฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักที่พร้อมเสิร์ฟความสนุกให้คุณถึงที่ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ผู้สวมร่างอย่างกาสลองยังใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่ได้รับรู้ความวุ่นวายของทางตระกูลลมทุรสอและอรุณการ วันนี้หญิงสาวตัดสินใจจะไลฟ์สดเข้าป่าอีกครั้งแต่รอบนี้เธอจะไปพร้อมกับพี่บอดี้การ์ดไม่มีจำปีไปด้วยเพราะน้องสาวไปโรงเรียนอยู่โดยจะเปลี่ยนทิศทางบางแล้วจากปกติเดินตรงไปดุ่มๆเข้าป่าลึกอย่างเดียว รอบนี้กาสลองอยากเดินเลียบริมป่าฝั่งอื่นเธอหันไปเตรียมข้าวของที่จำเป็นตั้งใจว่าจะไปทานข้าวกลางวันในป่าและบ่ายๆค่อยกลับมาบ้านไม้ เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วเธอหันไปทาง เอ ไอ ถั่วเขียวก่อนจะสั่ง ไลฟ์ได้เลย ช่องสามพี่น้องสตอรี่ หัวข้อหาวัตถุดิบรสหวาน จำนวนคนดู ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น คนผู้ติดตาม ห้าสิบล้านห้าแสนห้าหมื่น คน กาสลองที่ตอนนี้เดินเข้าป่าไปแล้วแอบอธิษฐานในใจ ขอให้เจอวัตถุดิบที่มีรสหวานด้วยเถอะไม่งั้นเสียชื่อหัวข้อสำหรับไลฟ์สดวันนี้แล้ว จากนั้นหญิงสาวหันมามองกล้องก่อนจะโบกมือทักทายผู้ชมอย่างอารมณ์ดี สวัสดีค่ะวันนี้ปีจะพาไปหาวัตถุดิบที่มีรสหวานกันหญิงสาวยิ้มหวานให้กล้องก่อนจะค่อยเดินไปอย่างช้าๆเลียบริมป่าไป เดินไปสักพักก็สัมผัสได้ว่าดินเริ่มเปลี่ยนจากสีแดงดำกลายเป็นสีแดงทรายดินค่อนข้างร่วนซึคล้ายทราย ไก่ย่างถูกเผาป่าหลังบ้านสามพี่น้องแปลกจริงขณะทะเลทรายยังมีเลยดูนั้นซิมี่ทรายด้วย ก๋วยจั๊บอร่อยต้องก๋วยจั๊บอุบลจะมีพืชขึ้นทะเลทรายไหม นักวิทยาศาสตร์สมัครเล่นมีพืชที่ขึ้นบนทรายได้ครับรอดูต่อไป สวยสุดสามโลกทางนี้ขอนอกเรื่องนะขนมที่กาสลองทำมีรสหวานอร่อยแล้วยังน่าอิจฉาตรงที่มีป่าที่อาจมีวัตถุดิบที่รสหวานอีกตั้งหน้าตั้งตารอดูในไลฟ์สดเลยเนี่ย ฟ้าใสใช่ใช่อยากทานรสหวานอีกครั้งช่วงนี้สะพานสางจำหน่ายลูกอมไปก่อนเพราะพวกเขาเตรียมสร้างสะพานสาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง พร้อมบวกผมมาเกาะติดเลยให้อยากดูว่ามีอะไรบ้างที่รสหวานเพื่อแถวบ้านผมมีบ้าง นักพืชศาสตร์สมัครเล่นผมมารอด้วยอยากให้คุณปี่เปิดป่าแห่งนี้ให้คนทั่วไปเข้าไปสำรวจบ้าง เอ ไอ ถั่วเขียวอ่านเม้นที่บอกว่าอยากให้เปิดป่าแห่งนี้ให้คนทั่วไปเข้ามาได้นั้นกาสลองหันมายิ้มกับกล้อง ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะยังมีสัญญากับสำนักพืชศาสตร์อยู่ค่ะเธออธิบายให้ผู้ชมฟังก่อนจะเดินต่อไป จนกระทั่งหญิงสาวจากเดินช้าๆก็เปลี่ยนเป็นวิ่งไปยังต้นไม้หนึ่งที่ค่อนข้างประหลาดสำหรับสายตาผู้ชม ชอบทานเผือกต้นไม้อะไรประหลาดนัก นักพืชศาสตร์สมัครเล่นนั้นมัน สำนักพืชศาสตร์โอ้ my god ไม่เคยคิดว่าเจอเห็นต้นจริงๆกับตาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ต้นไม้นักสำรวจพืชศาสตร์กลุ่มสี่ห้าสี่หกเจ้าพวกโง่ให้ไปสำรวจตั้งนานทำไมไม่เจอต้นโบราณต้นนี้ นักสำรวจพืชศาสตร์กลุ่มสี่ห้าสี่หกทีทีป่าที่นี้ใหญ่นะครับพวกผมเดินตั้งนานไม่เคยเจอต้นนี้เลย โลกสวยด้วยมือเรานี้เม้นบนนักเฉลยสักทีนี้มันต้นอะไรประชาชนอย่างเราจะได้รู้ นักพืชศาสตร์สมัครเล่นต้นนี้คือ ต้นไม้คือ ไข่ดาวจิ้มซอสโอ้ยบอกมาสักทีจะลีลาเพื่อ สำนักพืชศาสตร์ต้นอินทผลัมเป็นต้นไม้โบราณที่หายสาบสูญไปนานแสนนานว่ากันว่าสามารถขึ้นได้แม้สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างทะเลทรายยามผลออกมาจะให้รสหวานแต่ถ้านำมาตากแห้งยิ่งหวานกว่าเดิมหลายเท่าตัวนักรบในโลกอดีตต่างเก็บผลชนิดนี้ไว้กินยามออกรบเมื่อไหร่ขาดพลังงานก็ทานอินทผลัมเพิ่มพลังงานได้ทันที เชฟวายุน่าสนใจคุณปีบเก็บมาขายผมเถอะผมให้หนึ่งแสนใบไม้ต่อกิโลกรัมผมจะลองไปประยุกต์ทำขนม แฟนคลับเชฟวายุกรีดเชฟวายุก็มา สำหรับคอมเมนต์เหล่านั้นกาสลองไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้เธอสนใจเพียงต้นไม้ตรงหน้าลำต้นสูงเรียวผิวเปลือกเป็นลายตะปุ่มตะป่ำใบของมันแผ่ออกกว้างเป็นพัดเรียงตัวสวยงามสีเขียวปลายใบแหลมเรียว สิ่งที่ดึงดูดสายตาของกาสลองมากที่สุดคือลูกอินทผลัมที่ห้อยระย้าเป็นพวงลงมาต่ำเกือบถึงหัวไหล่เธอ เม็ดผลกลมรีเรียงชิดกันแน่นเป็นพวงใหญ่สีออกเหลืองทองอมส้มบางผลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มซึ่งแปลว่าสุกเต็มที่เนื้อผลดูแน่นฉ่ำกาสลองไม่รอช้าเด็ดลูกสีน้ำตาลเข้มมาเช็ดกับเสื้อแล้วกัดเข้าไป รสหวานเจี๊ยบแบบนี้อร่อยอย่าบอกใครยิ่งตากแห้งยิ่งหวานกว่านี้ จากนั้นหญิงสาวก็ยังกัดคำแล้วคำเล่าจะลูกอินผลัมลูกนั้นหมดก็ยังเด็ดผลต่อไปและมีแบ่งให้พี่ๆบอดี้การ์ดที่ตามมาด้วย อินทุออนที่ได้ชิมถึงกับยกนิ้วอร่อยมากสายตาของบอดี้การ์ดสาวมองพวงอินทผลัมตาเป็นประกาย กาสลองให้พี่บอดี้การ์ดช่วยตัดเครืออินทผลัมลงมาหลายพวงที่ดูสุกแล้วก่อนจะมีบางส่วนขนกลับบ้านไม้ไปก่อนรอบหนึ่งโดยไม่รู้ว่าเพราะการเจอต้นอินทผลัมครั้งนี้ทำให้มีความวุ่นวายเล็กๆเกิดขึ้นที่สำนักพืชศาสตร์ ด้านต้นไม้ที่อยู่สำนักพืชศาสตร์เมืองอรุณานครใจของเขาตอนนี้แทบอยากโบยบินไปยังป่าหลังบ้านของสามพี่น้องที่เมืองธุลีดินอีกครั้งเขาตัดสินใจทันทีจองตั๋วเครื่องบินไปอีกรอบแต่ทว่ารอบนี้มีอีกคนที่มาด้วยนั้นก็คือ ดอกเตอร์ประดิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักพืชศาสตร์ที่กำลังยืนขว้างเขาอยู่ แอสเรียวถามจริง ครับต้นไม้หันไปถามหัวหน้าใหญ่ของตนอย่างสงสัยว่าสิ่งที่เขาได้ยินเป็นความจริงไหมที่อีกฝ่ายจะไปกับเขาด้วย ใช่ไม่ต้องมาเรียวไม่เรียวหรอกรอบนี้ฉันไปด้วยต้องไปเห็นป่าหลังบ้านสักครั้งดร.ประดิพัฒน์วัยห้าสิบเศษตัดสินใจแล้วอย่างไรก็ต้องไปเห็นป่าที่เจอพืชพันธุ์แปลกๆที่หลายครั้งไม่สามารถเจอได้ที่อื่นบนดาวไพรพฤกษาแล้วไม่รู้จะใช่ป่าที่ว่ากันว่าหายสาบสูญไปพร้อมทายาทตระกูลอารันนั้นไหม ต้นไม้หันไปมองหน้าหัวหน้าใหญ่ครั้งหนึ่งก่อนจะมองไปด้านหลังผู้อำนวยการที่บรรดารองผู้อำนวยการกำลังร้องให้ถ้ามีผ้าเช็ดหน้าคงยกขึ้นมากัดด้วยความแค้นใจเพราะพวกเขาก็อยากไปเหมือนกันแต่ใครให้ตำแหน่งพวกเขาเล็กกว่าด็อกเตอร์ประดิพัฒน์คนนี้ล่ะ แต่ผมต้องแจ้งคุณกาสลองก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆผอ.จะไปก็ไปได้เลยต้นไม้แย้งขึ้นมา แจ้งตอนนี้เลยสิดร.ประดิพัฒน์ยืนกรานอย่างไรครั้งนี้เขาจะไปให้ได้ต้องไปเห็นป่านั้นด้วยตาตนเองถึงจะแน่ใจว่าใช่แบบที่ตนเองคิดไหม ต้นไม้กับหัวแกรกๆเขาไม่มีช่องทางติดต่อกาสลองส่วนตัวยกเว้นแต่ inbox เข้าไปในช่องสตรีมมิ่งของสามพี่น้องไม่งั้นก็ต้องให้เจ้าลูกน้องทั้งหลายที่สำรวจป่าอยู่โน้นแจ้งกาสลอง วิธีเร็วที่สุดคือ บอกลูกน้องไปแจ้งกาสลองแล้วกัน ถ้าคุณหลงใหลในเสียงหวานๆของ เอ ไอ เปรมวดีและต้องการติดตามเรื่องราวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ติดตามและกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักแต่งนิยายคุณภาพและให้เราสามารถสร้างสรรค์นิยายเสียงสนุกๆแบบนี้มาเสิร์ฟคุณเป็นคนแรกในตอนหน้าแล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปสวัสดีค่ะ